ระบบยังไม่อัปเดต ถ้าเกิดว่าระบบไม่อัปเดตแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำการ refresh ระบบได้นะครับ พอเรา refresh ปุ๊บนะครับ มันก็จะให้เรานะครับ เข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเอารหัสผ่านให้ดูนะครับ รหัสผ่าน ผมใส่เป็นแอดมินแบบนี้นะครับ เข้าไปดูนะครับ ถ้ามันถูกต้องนะครับ ระบบจะต้องขึ้นเป็น 4 4เนาะ IT 004 เมื่อกี้นะครับโอเคครุภัณฑ์4รายการถูกต้องนะครับ อันนี้คือถูกต้องนะครับ ก็ในระบบก็จะมีประมาณนี้ครับ ซึ่งเป็นระบบที่ต้องบอกว่าเรายังพัฒนาต่อได้ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าให้ผมพัฒนาต่อ ผมก็จะไปใส่ในเรื่องของรูปภาพของครุภัณฑ์ที่มันยังขาดอยู่นะครับ แล้วก็ไปตรงที่ตัวรายงานตัวนี้นะครับ ตัวรายงานตัวนี้เนี่ยตัวคำว่าการสร้างรายงานเนี่ยคือถ้าเราจะทำรายงานตรงนี้ ผมกะว่าผมจะทำเป็นกดสร้างรายงานปุ๊บเลือกปีงบประมาณเนี่ยให้มันออกมาเป็น Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel ก็ได้หรือไฟล์ PDF ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มตัวรูปภาพเหมือนที่ผมบอกนะครับ ตัวรูปภาพเนี่ยก็จะเอาโชว์ไว้มุมใดมุมหนึ่งบนตรงข้างบนน่ะแล้วตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาแต่ว่ายังไม่มีการทำต่อก็คือการแจ้งเตือนนะครับสมมติว่าครุภัณฑ์ใกล้จะหมดอายุหรือว่ามีการบริจาคหรือว่ามีการเข้าใหม่ เราจะให้เขาแจ้งเตือนนะครับ อาจจะเอามาผูกไว้กับ Line Notify หรือว่ากลุ่ม Line ของคณะทำงานหรือกลุ่มงานก็ว่าไปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอรีวิวระบบทะเบียนครุภัณฑ์นะครับ ซึ่งตัวนี้สร้างโดย Claude นะครับ เดี๋ยวจะไงจะถ้ามีใครสนใจ ผมจะเอา prompt ที่สร้างแปะไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาลองเอาไปลองทดสอบใช้ แล้วก็เอาไปปรับปรุงให้มันเป็นระบบของตัวเราเองนะครับ ซึ่งมันเป็น prompt ง่ายๆก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมเอาทิ้งไว้ข้างล่างให้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหลักการทำงานของ Claude ก็สามารถย้อนไปดู EP เดิม EP แรกที่ผมลงเกี่ยวกับ Claude ไว้นะครับ ก็จะบอกวิธีการทำมันคล้ายๆว่า เขียนคำสั่งขึ้นมาเป็นภาษาไทยนี่แหละ แล้วก็เราเลือกว่าจะใช้เชื่อมตรงไหน ก็เอามาวางใน Claude Claude เสร็จปุ๊บเราก็เอาโค้ดใน Claude เนี่ยมาวางใน Apps Script แล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้นะครับ ตัวข้างบนเนี่ยส่งให้คนอื่นที่จะเข้ามาดูระบบเราได้ หรือว่าคนที่จะเข้ามาทำงานในระบบเราที่เราตั้งไว้ให้เป็นแอดมินเป็นอะไรก็ตาม ก็จะเข้าผ่านลิงก์เดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเนื้อหาสาระดีๆ ผมจะมาอัปเดตให้แล้วก็เอามาลงในคลิปเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ